โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรีนะครับเข้า Truemoney Wallet นะครับผมขั้นต่ำ20 บาทนะครับผมสามารถทำเงินได้สูงสุดถึง 500 บาทเลยนะครับทำเงินฟรีเข้า Truemoney Wallet แบบโดยตรงนะครับเพียงแค่เราเล่นเกมบนมือถือนะครับผมก็สามารถมีเงินฟรีได้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมบนมือถือนะครับเพียงแค่เราเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมก็สามารถทำเงินเข้า Truemoney Wallet ได้แล้วนะครับผมขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 20 บาทนะครับผมถอนได้สูงสุดถึง 500 บาทเลยนะใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมดาวน์โหลดแอปนี้กันได้เลยนะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นครับผมแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า EasyCash นะครับเล่นได้แค่ Android นะใครต้องการดาวน์โหลดแอปนี้ก็สามารถไปค้นหาชื่อที่ Google Play Store ได้นะครับผมกดค้นหาติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับจะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะขั้นตอนวิธีการสมัครผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ไปดูวิธีการสมัครก่อนได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับแอปนี้นะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเมนูการทำเงินนะครับมีแค่2เมนูด้านล่างเท่านั้นนะครับทุกเมนูเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะก็เมนูแรกนะครับบ้านเมนูที่2คือการเชิญนะครับในหน้าแรกตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของการถอนเงินนะครับเป็น Truemoney Wallet นะครับผมเริ่มต้นที่ 20 บาทนะครับถอนเงินได้สูงสุดถึง 500 บาทเลยนะครับสำหรับวิธีการทำเงินนะครับผมมี4ข้อตรงนี้นะครับ1 2 3 4นะครับผมแล้วก็ช่องทางที่ 5 ก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับตามที่ผมได้แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเนาะเป็นการเล่นเกมนะครับซึ่งการเล่นเกมเนี่ยเล่นอย่างไรนะครับผมก็มาดูอันแรกเลยนะตรงนี้นะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับกดคำว่า go พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดแอปนะครับเพื่อที่จะทำภารกิจรับคะแนนฟรีนะครับในส่วนของคะแนนเนี่ยจะเป็นคะแนนที่เป็นรูปเพชรสีแดงตรงนี้นะครับผมการติดตั้งแอปนี้นะครับเราจะได้รับอยู่ที่584 คะแนนนะครับวิธีการติดตั้งแล้วก็กดPlay Now ตรงนี้เลยกดเข้าไปนะพอเรากดแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นในส่วนของ Google Play Store นะครับให้เรากดยกเลิกก็ได้หรือว่ากดดาวน์โหลดเลยก็ได้เนาะมันก็จะเด้งเข้ามาแบบนี้เราก็ทำการติดตั้งลงในเครื่องนะครับผมแล้วก็ทำภารกิจก็คือการเข้าไปเล่นนะครับการเข้าไปเล่นตรงนี้ก็คือติดตั้งเสร็จเราต้องเล่นแอปนะครับผมมันจะได้รับคะแนนตามเวลาที่เขากำหนดตรงนี้เลยนะอันนี้ก็มีอีกหลายเกมนะครับเราสามารถติดตั้งได้ซึ่งแต่ละคนอาจจะได้รับเกมไม่เท่ากันนะครับสำหรับแอปเกมที่เราติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ลงรูปหัวใจตรงนี้นะครับให้เราเข้าเล่นตรงนี้เนาะอันนี้ยกตัวอย่างแอปที่ผมดาวน์โหลดแล้วก็ลองเล่นดูนะครับเล่นง่ายนะเล่นไม่ยากนะทุกคน ต่อไปอันที่2นะครับตรงนี้ได้รับเพิ่มเติมได้รับเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดแอปเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยจะมีภารกิจเยอะขึ้นนะครับภารกิจมีอะไรบ้างนะครับผมนี่เลย1 2 3แล้วก็ทำภารกิจตามเลเวลที่เขากำหนดนะครับถ้าเราติดตั้งตอนนี้นะครับผมก็สามารถทำภารกิจได้นะครับเพราะว่ามีอีกหลายๆแอปนะครับที่สามารถเข้าไปทำภารกิจเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนได้นั่นเองนะครับมีเยอะมากนะทุกคนนะลองเข้าไปติดตั้งแล้วก็ลองเข้ามาทำภารกิจดูนะครับประมาณนี้ต่อมาอันที่3นะครับผมอันนี้เลยนะครับได้รับเพิ่มเติมกดคำว่า go เข้าไปพอเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่นเกมต่างๆนะครับโดยการเล่นเกมเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของตัวนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับผมเราสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเพชรสีแดงได้นะครับผมวิธีการเล่นก็กดเล่นได้เลยนะครับมีการดูวิดีโอนะครับดาวน์โหลดแอปนะครับผมแล้วก็มีอะไรต่างๆที่เราสามารถเข้าไปเล่นเพิ่มเติมได้เนาะอันนี้เป็นการเข้าไปดูในส่วนของวิดีโอ WhatsApp นะครับเป็นการติดตั้งนะแล้วก็เข้าไปดูกันได้นะครับ Lucky Game นะครับผม Lucky Game เนี่ยเป็นการเข้ามาเล่นนะครับผมเพื่อที่จะรับในส่วนของเหรียญทองเนาะเราก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับผมอันนี้เล่นไม่ยากนะนี่ครับประมาณนี้ในส่วนของการเล่นนะครับมันเป็นการเดิมพันนี้เราก็ไม่เดิมพันเนาะเราย้อนกลับไปเลยนะครับกดออกไปเลยนะตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้เนาะอันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Rewards นะครับเป็นการดูประวัติการถอนของเรานะครับสำหรับการถอนเนี่ยก็กดไปตรงคะแนนของเราได้นะนี่ครับอันนี้ก็เป็นการแลกคะแนนนะครับเหรียญทองตรงนี้เป็นเพชรแดงนะวิธีการแลกนะครับกดไปที่รูปวงกลมตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะทำการแลกนะครับอันสุดท้ายนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับในส่วนของเพชรแดงเนี่ยอยู่ที่1ล้านเพชรเลยนะครับผมถือว่าค่อนข้างเยอะนะทำอย่างไรกดโกเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็คือการทำภารกิจเกมตรงนี้นะครับผมอัน3อันเมื่อกี้นะครับนี่ครับ3อันนี้นะครับผมทำอันไหนก็ได้นะครับผมให้จำนวนเพชรตรงนี้เนี่ยให้ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นเป็น10/10นะพอขึ้นเป็น10/10แล้วเนี่ยเราสามารถมากดเคลมนะครับกดเคลมเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพชรแดงได้ซึ่งเราสามารถทำคะแนนได้เลยนะครับผมนี่ครับก็คือการเล่นเกมในส่วนของแอปนี้นั่นแหละนะครับแต่ถ้าเราทำคะแนนเพชรแดงได้ถึง1ล้านนะครับผม1ล้านเพชรแดงตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดรับเคลมเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับผมอีก 500,000 รวมเป็น1ล้าน5แสนเพชรนะครับผมเราก็สามารถทำได้นะสำหรับตรงนี้ไม่ยากนะครับเราก็เล่นทำภารกิจไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมเมื่อเราถึงเท่าไหร่เนี่ยเราก็มากดรับฟรีตรงนี้ได้นะครับผมเป็นภารกิจฟรีเนาะเราสามารถกดรับได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะเก็บเพิ่มเติมถามว่าถ้าเราทำเสร็จภารกิจทั้งหมดตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น1,500,000เพชรแดงใช่ไหมครับเราก็มาดูว่าการแลกเงินเนี่ยอัตราการแลกแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องใช้กี่เพชรอย่างเช่นเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะสมมุติว่าเราทำภารกิจถึง1,500,000นะครับ1,500,000นะครับผมเราก็เอามาหารนะครับกับจำนวน500นะ70,000เพชรแดงแล้วก็มาหารดูว่ามันแลกได้ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับแล้วก็กดดูเนาะมันซึ่งมันแลกได้อยู่ที่21 1.42 ครั้งนะครับผมเฉลี่ยนะนี่เป็นค่าเฉลี่ยเราก็เอา 21 เนี่ยคูณกับจำนวน 500 นะครับผม ถ้าเราทำได้นะครับมันก็จะเป็นเงินประมาณนี้ 17,14 บาท ถามว่ามันยากไหมกว่าจะทำเงินได้ถึงขนาดนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างยากพอสมควรเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นภารกิจนะครับในการเก็บในส่วนของเพชรแดง แต่ถ้าเราเก็บเพชรแดงครบแต่ละครั้งเราก็สามารถกดเคลมนะครับรับภารกิจเพิ่มได้นะครับตรงนี้ไม่เกี่ยวกับการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะอันนี้อยู่ที่เราเล่นเองนะครับถ้าเราไม่เล่นตรงนี้เราก็ รับคะแนนได้ไหมก็ได้นะถ้าเราไม่เล่นตรงนี้เราไปทำช่องทางอื่นได้นะครับก็คืออันนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นภารกิจต่างๆนะครับเราสามารถทำภารกิจต่างๆโดยการที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลเนาะในการทำภารกิจตรงนี้นะครับเพราะว่าเราสามารถรับฟรีได้ตั้ง1ล้านคะแนนนะครับ1ล้านคะแนนก็คือการเล่นเองนั่นแหละนะครับพอเราเล่นเองปุ๊บนะครับเราก็มากดเคลมได้นะครับผมประมาณนี้ลองทำดูนะสำหรับการถอนเงินนะครับผมเคยทำคลิปการถอนไปเนี้ยอยู่ด้านล่างนี้นะครับลองไปดูวิธีการถอนได้ขั้นตอนแรกมันจะต้องทำการเชื่อมต่อบัญชี Truemoney Wallet ก่อนนะครับซึ่งผมได้ถอนไปแล้วมันทำการเชื่อมต่อ Wallet ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมามาดูที่การเชิญเพื่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะเชิญเพื่อนเพิ่มเติมนะครับอยากจะมีรายได้เพิ่มเนาะเราก็มาเชิญได้นะครับซึ่งการเชิญเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะครับว่าคุณเนี่ยจะเชิญหรือว่าไม่เชิญการเชิญเพื่อนเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มเติมที่เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะได้รับ100เพชรทองเพชรแดงนะครับผมแล้วก็จะได้รับอีก 30% เป็นส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่นจากการเล่นเกมนะครับผมมีอะไรบ้างก็มีอันนี้นะครับผมแล้วก็รับเพิ่มอีก 10% นะครับผมตามนี้เลยนะครับรายได้ที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนมันก็จะบอกรายละเอียดตรงนี้นะครับผมว่าเราเนี่ยได้รับจากเพื่อนเท่าไหร่นะครับซึ่งผมรับมาจากเพื่อนทั้งหมดประมาณ 13,102 คะแนนนะครับที่ผมได้รับจากการเชิญเพื่อนมาเนาะเชิญไปทั้งหมดอยู่ที่169 คนถามว่าตรงนี้ก็ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แนะนำไปเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้เล่นต่อเนาะเขาดาวน์โหลดปุ๊บเขาก็อาจจะเลิกเล่นไปนะครับก็ไม่ยากนะในส่วนของแอปนี้ลองเล่นดูเนาะเดี๋ยวผมจะสาธิตการถอนเงินให้ดูนะครับก็ผมจะถอนขั้นต่ำแล้วกันนะครับ20 wallet เนาะกดเข้าไปนะครับสำหรับใครที่เคยถอนแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเบอร์ wallet ให้เราเลยแต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเบอร์ wallet ก็ตรงนี้เลยนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะการถอนเงินนะครับผม20 บาทนะครับเงินจะเข้าภายใน24 ชั่วโมงหรือว่า1วันนะครับกดยืนยันได้เลยสำหรับวิธีการดูประวัติการถอนเงินนะครับก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของประวัติการถอนเงินตรงนี้เลยนะครับที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับถ้าใครชอบการหาเงินฟรีฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ